สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเรายังอยู่ที่อำเภอบางกระทุ่มนะฮะจังหวัดพิษณุโลกสวนของเฮียแมว
ใช่บางกระทุ่ม ใช่ไหม
เฮียแมวคนเก่า เฮียแมวคนเก่าเจ้าเดิมท่านผู้ชมแปลงนี้เฮียแมวมันเป็นพื้นที่เนี่ยทำอะไรมาก่อนฮะตรงเนี้ย
ตัวนี้ก็นาครับเป็นที่นาเป็นนา
เป็น นาเหมือนเดิม นะเป็นทุ่งนาเหมือนเมื่อกี้
ทุ่งนา
บางกระทุ่มนี่ทุ่งนาเยอะมากท่านผู้ชมแล้วก็ดินดำน้ำชุ่มอุดมสมบูรณ์เฮียแมวตรงนี้ปลูกไปกี่ปีครับเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้4 ปีแล้วครับ
ถึง4 ปีแล้วเนาะ
ครบรอบพอดีเลย
ครบรอบ4 ปีเลย
เดือนมิถุนายนเนี่ย4 ปี
นะท่านผู้ชมครับ4 ปีผ่านไปนะนี่เข้าแก่นเรียบร้อยแล้วนะสวนเนี่ยที่บางกระทุ่มเนี่ยท่านผู้ชมปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับ1 ไร่1 ล้านบาท10 ไร่10 ล้านบาทเนี่ยได้แน่นอนนะฮะแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยนานด้วยนะครับไม่ต้องประคบประหงมดูแลทุกปีนะ3-4 ปีแรกเนี่ยดูแลช่วงแรกถ้ามันยืนต้นได้แบบนี้คือจบเลยนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรเฮียแมวพาดูนิดนึง
สี่ ได้
พาชมเนาะชมทั้งสวนเนี่ยแหละสวยงามขนาดไหนนะครับ ท่านผู้ชมดู
เนี่ย4 ปีได้ประมาณเนี้ยครับ
ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
มันจะยืนต้นได้แล้วมันเราแค่ดูหญ้ากับใส่ปุ๋ย
ครับยืนต้นได้แล้ว ครับ ก็จะมีต้นไม่ค่อยสวยก็มีบ้างแต่ว่าเดี๋ยวก็โตนะครับท่านผู้ชม
มันปลูกเยอะครับจำนวนเยอะ
จำนวนเยอะดูแลก็
มันดูแลไม่ทั่วมันไม่ไหวมันไม่มีคนงานอะแต่ถ้าเราปลูกพอประมาณ1,000
จะให้ทั่วถึง
2,000 3,000เนี่ย
ครับดูแลได้สบาย
มันจะดูแล มันจะดูแลให้สวยได้น่าอย่างต้นนั้นนะครับ
ครับ
คือ
เนี่ยสวยงามเลยเนี่ย
อย่างเงี้ยมันจะไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องดูแลไม่ต้องแต่งกิ่งเลย
ครับจบแล้ว
มันจะโตแบบสวยแบบโดยอัตโนมัติอะแบบ
ครับ
ไม่ต้องแต่งกิ่งถ้าอย่างพวกนี้มันก็จะต้องแต่งกิ่ง
เฮียแมวปลูกไปกี่ต้นครับรวมทั้งหมด
ก็นี่แหละประมาณหมื่นต้นๆครับ
หมื่นกว่าต้นนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยหมื่นกว่าต้น
หมื่นต้นๆครับหมื่นกว่าต้นนี่
สวยงามมากท่านผู้ชมนี่
คือมันเยอะเราดูแลไม่ทั่วถึง
โอ้สวยงาม
เนี่ ยใหญ่สูงเนี่ยถ้าต้นมันใหญ่มันสูงนะมันเราก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยดู
ครับปล่อยได้เนาะ
ต้นนั้นอย่างนะสบายเลยนะ
โอ้นี่ บายเลยเนี่ยรุ่นนี้นะ
ครับผม
ฝั่งนู้นยิ่งเยอะนะท่านผู้ชม
ใช่ใช่
ท่านเห็นแบบนี้นะคิดว่าแบบนี้เยอะแล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูฝั่งนู้นอีกนิดนึงโอ้โหฝั่งนู้น
เนี่ยก็มันก็จะเป็นแถวปลูกเป็นแถว
นะก็อลังการงานสร้างสวยนะ โอ้โหฝั่งนี้ รวมแล้วหมื่นกว่าต้นเลย
ใช่ใช่ครับ
นี่แมว
มีทั้งหมด4 แปลงครับ
ท่านผู้ชมครับหมื่นกว่าต้นเนี่ยรวมแล้วประมาณ100
4แปลง
กว่าล้านบาทนะท่านผู้ชม ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่นะสำหรับเกษตรกรไทยเนี่ยมันเป็นไม้เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับที่คนไทยเนี่ย
นี่เห็นไหม
ยังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่แต่
อย่างนี้ก็จะตรงเปาดีสวยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ยืนต้นได้เลยนะ
ได้แล้วครับจบแล้ว
ไม้นี่ไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ย
นะแทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม้มันอาศัยต้นพยุงเนี่ย
อันนี้เราตัดยาวไปนิดนึง
ใช่ใช่เราต้องเปลี่ยนวิธีตัดใหม่ตอนที่
ถ้าแต่งกิ่งอ่ะ ถ้าแต่งกิ่งจริงตัดแต่งให้ชิดเลยจบ
ต้อง ต้องตัดอย่างนี้เลย
ใช่จบเลยครับจบครั้งเดียว
คือเราไม่อยู่ไงเราให้คนงานตัด
โอเคนี่แบบนี้
ให้เขาตัดใหม่อย่างเงี้ย
ที่จริงข้างบนนี้ต้องแต่งไหมครับเนี่ยไม่ต้องแต่งแล้วมั้ง น่าจะได้แล้ว
โอ้ก็
แต่งซะหน่อยอ่ะ
จริงๆอะอยากตัดยอดออกมั่ง
<laughs> มันยืนได้แล้ว เหรอ มันจะโตช้านะ
มันจะอยากให้มันใหญ่ไง
มันจะโตช้าเลยดิแบบว่ามันต้องหาอาหารสังเคราะห์แสงใช่ไหมหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นให้เยอะที่สุดมันก็ต้องมีใบเยอะกิ่งเยอะที่สุดมันถึงจะ
อ่า
เจริญเติบโต
ถ้าปลูกตอนแรกใหม่ๆอะนะ
ครับ
แนะนำว่าสักอย่าให้เกิน3 เมตร
นะฮะ
ตัดยอดตัดยอดตอนแรกอะนะอย่าให้เกินเนี้ยอย่างเงี้ยนี่
ครับ
ผมตัดยอดเนี่ย นี่
ตัดเพื่อให้โคนขยาย
ไม่ให้มันโต
ครับ
ไม่ให้มันสูง
ไม่ให้มันสูงใช่
มันสูงแล้วต้นมันอ่อน
ครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ยอดนะผมตัดออกเห็นนะ
ครับผม
ตัดยอดปลายปุ๊บแล้วมันจะแตกออกข้างๆแล้วมันจะโต
อันนี้คือต้นกล้าไม้ฮวงหัวลี่ตอนที่ปลูกเนี่ยตอนแรกปลูกมาก็อย่างนี้เลย
ใช่
ต้นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์นะครับออกโดยกรมวิชาการเกษตรนี่บางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นี่จะให้แนบไปด้วยมันจำเป็นสำหรับการส่งออกเราต้องส่งออกไปขายยังประเทศเวียดนามประเทศจีนนะฮะเป็นต่างประเทศ ถ้าไม่มีเอกสารนี่ส่งออกไม่ได้นะครับเขาไม่ให้ออกนะแน่นอนท่านผู้ชมโดยเฉพาะไม้พยุงก็กลายเป็นไม้เถื่อนนะถ้าไม่มีเอกสารตัวนี้ท่านผู้ชมนี่นะครับนี่คือไม้แก่นไม้ที่บริษัทซื้อนะฮะ แค่นี้แหละที่เราซื้อนะครับก็คือเอาข้างในเนี่ยแก่นไม้ข้างในเนี่ยให้มันถึงเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ4นิ้ว นะครับ4-6 นิ้วนะ
10 ปีเนี่ยนะ
10 ปีอรุ่นนี้ แล้วมันอยู่ที่สีไม้ลายไม้เนี่ยลายไม้ลายไม้สวยทุกต้น ที่จริงเนี่ยสายพันธุ์ของเราเราคัดมาอย่างดีนะมันสวยอยู่แล้วนะครับลายก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมนี่
เข้าแกนทุกต้น
ใช่เข้าแก่นทุกต้นแน่นอนเมื่อกี้เจาะแล้วเจาะไปนี่ทั้งนั้นเลยนะครับ
เจาะเจอทุกต้น
มันจะมีเยอะบ้างน้อยบ้างเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มเนาะ
ครับ
แต่ต้องรออีกนิดนึงตัวนี้นะครับท่านผู้ชม1กิโลกรัมนี่แหละนะครับมูลค่า500 บาทท่านผู้ชมนี่500 บาทและต้นหนึ่งเนี่ยนะบอกเลยว่ามันสามารถที่จะทำน้ำหนักได้เนี่ยนะโดยเฉพาะเง่าฮีแมวซื้อถึงเง่านะมีหน้ามันถึงน้ำหนักเยอะใช่ไหม
ขุดมันต้องขุดเอาเง่าด้วย
ต้องขุดเอาเง่าด้วยเพราะมันแพงนะมันแพงจริง ขุดเง่าขายด้วยต้นหนึ่งท่านผู้ชมประมาณ 20-40 กิโลนะครับก็จะตกประมาณ 1-20,000 บาทต่อต้นคราวนี้ 1-20,000 บาทต่อต้นท่านผู้ชมลองคิดดู 10,000 ต้นเป็นเงินเท่าไหร่ 10,000 ต้น100 ล้านบาทนะครับและใครเป็นคนซื้อนะครับบริษัทหงมู่เวียดนามแล้วก็บริษัทหงมู่ไหหนานนะครับที่อยู่ในประเทศจีนเป็นคนซื้อที่เป็นบริษัทในเครือของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยแหละที่เราทำมาทุกวันเนี่ยเฮียแมวคิดว่าพวกผมทำมาเนี่ยถ้าทำเอาแค่คนไทยคิดได้ไหมเนี่ยขนาดเนี้ย มันไม่น่าจะนะมันต้องมีทีม
มัน ไม่ได้อะมันต้องมีทีมงานส่ง
มันต้องมีทีม มันต้องมี backup
ปลูกแล้วจะไปขายให้ใครมันต้องมีข้อมูล
ใช่ มันต้องมี backup มี
มีผู้สนับสนุนอ่ะ
ใช่ทุกคนคราวนี้อย่างนี้ครับท่านผู้ชม
ทุกที่แหละ
เราบอกเลยว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับมีบริษัทในเครือเนี่ยอยู่ที่บริษัทหงมู่เวียดนามนะครับในประเทศเวียดนามรอซื้ออยู่แล้วเขาซื้อขายมา 3-40 ปี ไอ้ที่การที่บอกว่า ค่อยไปหาตลาดที่หลังค่อยไปขายที่หลังมันไม่มีในโลกเอาจริงๆไม่มีในโลกที่คุณจะผลิตมาแล้วค่อยไปขายเนี่ยมันไม่มีหรอกคุณต้องมี
มันต้อง
คุณอย่างน้อยคุณต้องมีสายงานที่เขาขายอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ย
มีลู่ทาง
ใช่แล้วเรามั่นใจว่าเฮ้ยเราทำโครงการนี้เราทำมาตั้งนานนะครับมันได้จริงในทางปฏิบัติฝากถึงเกษตรกรทางบ้านนะครับว่าท่านใดที่สนใจที่อยากจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่แบบนี้ประสบความสำเร็จแบบเฮียแมวเนี่ยหมื่นๆต้นเนี่ยมูลค่านับร้อยล้านบาทท่านผู้ชมแบบนี้เฮียแมวครับถ้ามีใครสนใจอยากสอบถามข้อมูลได้ไหมฮะยินดีเลย
ได้ครับยินดีครับติดต่อที่เบอร์โทร 0850203516 ครับผมเป็นเบอร์ add ไลน์ได้นะครับอยากดูรูปภาพดูต้นไม้อะไรเงี้ย add ไลน์แล้วก็ส่งข้อมูลให้ หรือไม่เข้าใจก็สอบถามยินดีให้คำปรึกษาครับข้อมูลอะไรนี่ถามได้ครับเพราะปลูกจริง
ปลูกจริง
ปลูกจริงมีข้อมูลครับ
เจ้าของสวนตัวจริงนะครับเนี่ยปลูกปั้นมาตั้งแต่เขาเรียกใช้คำว่าปลูกปั้นดีกว่า
ตั้งแต
<laughs> ป่ลูกปั้นมาเนี่ยต้นแค่นี้นะผู้ชมนี่
ครับผม
ต้นกล้าแค่นี้เลยนะครับท่านอยากรู้วิธีการนะทำยังไงต้นกล้าขนาดนี้มันถึงจะเป็นต้นกล้าอย่างนี้ได้เนี่ยเป็นต้นอย่างนี้ได้เนี่ยเป็นไม้แล้วมันต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยแล้วคราวนี้ท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าเรื่องวิธีปลูกอย่างเดียววิธีปลูกดูแลรักษาอะไรระยะต่างๆเนี่ยปรึกษาให้แมวได้เลยนะครับ
ครับ ได้ปรึกษาได้
และคราวนี้ถ้าในเรื่องของการตลาดการขึ้นทะเบียนต้นกล้าพันธุ์จะเอามาจากไหนเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยปรึกษาในเรื่องของกฎหมายทุกอย่างปรึกษาพี่ใหญ่ได้เลยนะครับคุณใหญ่นะฮะ
ติดต่อได้ที่ 0860782120 ค่ะ
อีกครั้งครับ
ค่ะ 0860782120 ค่ะ ค่ะ หรือสามารถติดต่อคุณปอนได้ค่ะ 065-121-0124 ค่ะ
มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราอยากจะบอกนะครับว่าตอนนี้หงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเรากำลังจะส่งออกไม้เนี่ยไปประเทศเวียดนามในสิ้นเดือนนี้นะครับแล้วคนที่ปลูกสวนใหญ่ๆแบบนี้นะครับของเฮียแมวนี่ใหญ่สุดในพิษณุโลกนะใหญ่สุดเลยบางกระทุ่มจริงๆท่านใดที่อยากมีเงินออมก้อนโตแบบนี้ปลูกมา3 ปีแบบเนี้ยปล่อยได้เลยนะครับท่านผู้ชมแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยแบบนี้เลยตอนนี้บริษัทหงมู่นะครับมีข่าวดีก็คือว่าเรารับปลูกนะครับรับเหมาปลูกให้เลยปลูกให้เลยตั้งแต่ต้นกล้าเนี่ยท่านไม่ต้องจ่ายเลยนะรวมทั้งค่าต้นกล้าค่าปลูกค่าดูแลรักษากำจัดหญ้าวัชพืชทุกอย่างตายซ่อมฟรีนะครับใส่ปุ๋ยใส่ให้หมดทุกอย่าง หรือว่าตัดแต่งกิ่งน้ำไม้ทุกอย่างนะครับสุดท้ายปลายทางก็คือ3 ปีให้ได้ต้นแบบนี้อยู่ในสวนของท่านโดยที่ท่านไม่ต้องทำอะไรเลย ขออย่างเดียว1มีที่ดิน
มีที่ดิน
1มีที่ดิน2มีทุนมาลงตรงนั้นเองพอนะฮะแต่ว่าทุนเนี่ยแบ่งจ่าย3 ปีไม่ได้ว่าจ่ายปีเดียวหมดนะฮะตามมันจะมีเงื่อนไขของ
ปีนี้จ่ายเท่าไหร่
ใช่
ปีที่หนึ่งจ่ายเท่าไหร่
มีงวดงาน
มีงวด
เหมือนสร้างบ้านเลยงวดงานแต่พอ3 ปีผ่านไปท่านต้องทำอะไรบ้างแบบนี้ครับถ้าไม่ต้องทำอะไร3 ปีเนี่ยใบมันจะชนกันเรียบร้อยนะ
เดี๋ยวหาซื้อที่ก่อน
ลุยเลยท่านผู้ชมสนใจติดต่อมาได้นะครับ 061-942-0626 นะฮะเบอร์โทรดร.เจษฎานะครับดร.เจษฎาโดยตรงเลยเป็นผู้ประสานงานเรื่องนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเฮียแมวเรามีสวนอื่นอีกไหมเนี่ย
มีครับแต่เข้าไปดูไหม
น่า
อ่า
เฮียแมวมีอุบไว้อีกนะครับท่านผู้ชม
มี มีอยู่ส่วนข้างในอีก
ใหญ่ไหมฮะใหญ่ไหม
ฮะก็ใหญ่
ใหญ่เลยนะ
ใหญ่อย่างนี้เนี่ย
เจาะได้ไหม
เจาะได้
ถ้าเจาะได้เดี๋ยวเราไปดูกันเราอยากเจาะนะฮะอยากเจาะเพราะอันนี้กี่ปีครับ
4 ปีกับ2 ปี
4 ปีกับ2 ปี
จะ4 ปีเจาะได้
ไอ้4 ปีนี่เข้าแก่นแน่
เข้าแกนเจาะต้องไปลองเจาะ
ต้องไปลองเจาะ ท่านผู้ชมวันนี้ขอบพระคุณ เฮียแมวมากนะครับเฮียแมวนี่ถือว่านี่มาจากกรุงเทพเลยนะ
ใช่ค่ะ
ตีรถมาจากกรุงเทพมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ช่วงนี้มันไม่ค่อยยุ่งเท่าไรก็เลยมาได้
แมวไม่ค่อยว่างเท่าไหร่
ผมไม่ค่อยว่างไงบริษัทเขาอยากมาถ่ายทำมาอยากมาดูมาเยี่ยมสวนเงี้ย
ครับเป็นแนวทางให้เกษตรกรเป็นแนวทางเป็นเราทำประโยชน์ให้เกษตรกรเนาะ
ครับ ช่วงนี้ว่างก็เลยมาได้
ครับ ขอบพระคุณวันนี้โอ้โหสละเวลามาจริงๆเลยนะครับบริษัทเราก็มาเยี่ยมมาดูแล
ครับผม
ตี 4นะคะจากกรุงเทพ
ตีสี่มาจากกรุงเทพขับมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะท่านผู้ชมท่านถือว่าโชคดีมากนะครับที่ได้ดูคลิปวันนี้นะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ว่าปกติไม่มีใครที่แบบลงทุนเยอะขนาดนี้นะครับจะมาเปิดให้ชมสวนได้ขนาดนี้แบบ
ตีสี่ มีด้านในอีก30 ไร่อ่ะ
มีด้านในอีก30 ไร่ท่านผู้ชม เอาเข้าไปครับมันไม่ใช่หมื่นต้นแล้วแหละ
มันก็หมื่นต้นนี่แหละแต่มัน
ยังมีอีกเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมหลายแปลงเมื่อกี้เราไปดูมาแปลงนั้นก็ใหญ่แปลงนี้ก็ใหญ่แปลงนู้นก็ใหญ่อีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
อยู่หลายแปลงไง ครับผมสวัสดี